ย่าเพื่อนดูสิวีมาอัปเดตให้ดู เบิ่งหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบสะระแหน่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทย and Swiss นะคะ ลาวขอนแก่นแม่นบ่ มาอัปเดตวันนี้อากาศดีก็จะปลูก ถ้ามาสวนแล้วก็ไม่นะคะ ขอโทษเพื่อนๆนะคะ มาสวนแล้วก็ไม่ได้ไปคอมเมนต์ใครหรอก ไปเที่ยว เกษียณอายุ เกษียณในวัยเกษียณอายุก็ต้องหาความสุข คนเราต้องหาความสุขให้เจอนะคะ กาบกาบดูสิดูวิพ่อพันธุ์ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพ่อพันธุ์หมดพ่อพันธุ์ มีสะระแหน่มีดอกไม้พ่อพันธุ์ สะระแหน่คืองามแท้ไปเดี๋ยวจะไปทำลาบใส่กุ้งอยู่ใส่กุ้ง ลาบกุ้ง ปลูกทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่กินได้ <laughs> แล้วก็ปลูกทุกอย่างที่ดีต่อตาต่อใจนะคะ พูดล่ะ เดี๋ยวกำลังจะขยายพันธุ์รอแป๊บหนึ่งขยายพันธุ์ ดอกนี้สวยงามมากนะคะ ดอก ปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมอย่าง <laughs> หอมเวลาทานไม่หมดป๊าดคือต้นใหญ่แค่เสียบลงไป เสียบลงไปคือต้นใหญ่โพดโพบักโมบักแตงแท้วีวีมาเซน มันเป็นความสุขค่ะ อยู่เมืองนอกความสุขถึง จะอยู่ไทยจะอยู่ทั่วโลกไหน ถ้าเรารู้จัก จัดการบริหารนะคะ เราก็จะมีความสุข วีวีมีความสุขจังเลย วันนี้เขาไม่ปล่อยแพะออกมานะ วันนี้เขาไม่ปล่อยแพะออกมานะคะ ดูรถตู้ดูบ้านวีวีรถตู้จอดอยู่นู่นรถ อยู่เมืองไทยก็สีแดงวันนี้ ต้นดอกไม้ก็สีแดงแรงฤทธิ์ ชอบค่ะ เราหาความสุขให้กับตัวเราเอง นะคะ จะอยู่กับ ดูสิสวนกุหลาบยาวๆนั้นวีวีปลูกเองค่ะ สวนกุหลาบของวีวีสวยไหมคะ ปีครึ่งก็จะไปนอนแล้ว ใคร จะมาเยี่ยมน้อยจะไปนอนอยู่บ้านสวนคนเดียวขอนแก่น วีวีมีบ้านสองบ้านบ้านใน เราจะไปทำบ้านที่ขอนแก่นนะคะ บ้านที่นี่ถ้าเอาไว้เราไม่มีเวลามาดูแล ถ้ามาแล้วเราก็ นั่งนอนในรถตู้ไปอย่างนั้นนะคะ ถ้าป๊าป๊าแกอยากมาก็ให้แกมา หาน้องชายเขามีรถตู้บดูเบิ้งเบิ้งเบิ้งโพดโพบักหม้อบักแตง เดี๋ยวจะเอานี่มาฉีดก่อน เดี๋ยวพี่จะเอา ถ้ามาสวนแล้วไม่อยากทานข้าว ดอกกุหลาบ Vivi กำลังจะบานมันก็เลยต้องเอานี้มาฉีด ต้องมาฉีดนะคะไม่ให้ เพลี้ยกอแม่ ไม่ให้เพลี้ยกอ ต้องมาฉีดไม่ให้ ต้องดูแลดอกกุหลาบดีๆอันนี้สีชมพูฝั่งโน้น เฮ้ย ดาวเรื่องลุงเรื่องลงเรื่อง คอยดูนะคะแป๊บหนึ่งเดือนหน้าดาวเรือง ดาวเรืองเจริญรุ่งเรือง ดอกนี้สีส้มจะสวยมากแล้วก็ดอก อันนี้ก็เพาะพันธุ์เองเอาไปเพาะแล้ว ดอกบ้านเราดอกยี่โทเพาะพันธุ์เองนะนี่ก็จะออกดอกสีขาวสีชมพูสวยมากนะ ดอกบานชื่นนี่ยิ่งสวย นะกำลังโตแล้ว เดี๋ยวไป เพาะพันธุ์เองจะไปปลูกเอง ความสุขชีวิตที่ลงตัวหาอะไรที่มีความสุขนะคะเพื่อน แยกแยะโลกโซเชียล Vivi มีความสุขอยู่กับบ้านค่ะ อยู่กับบ้าน มีความสุขมากสวยมากบางทีก็เดินไปเล่น ศุกร์เสาร์นะ ข้างหน้านะถ้าออกไปนะ เห็นโบสถ์ไหม เดี๋ยวรอให้อากาศชัดๆหน้าบ้าน Vivi จะมีภูเขาล้อมรอบ Swiss แลนด์เป็นเมืองที่สวยงามเพื่อนมาไหมมาเที่ยวไหม